ทำไมมันคือยังไง
ทำไมอ่ะอารมณ์ตอนนั้น
ฮะ
คือ มาถึงปุ๊บเราไม่รู้ว่าที่ฉายไปเมื่อกี้จะไปสุดที่ตรงไหน
แล้วนานด้วยนะซีนนั้นอะ
แล้วนานด้วยคือ
เออ
หลังจากที่ดูไปเมื่อกี้มันมีต่อมากกว่านี้อีก
อ่า
ซึ่งเราก็ลุ้นว่าเอ๊ะจะไปถึงตรงนั้นหรือเปล่า แล้วต่อหน้าคนหลายๆคนแล้วมันเขินอ่ะมันเขินใช่ก็เลยแบบ
อ่า
เล่นเองนะเขินทำไม
ก็
มันเล่นเองแบบว่าเฮ้ย
ไม่
อ่ะไม่งั้นพี่ถามย้อนกลับไปตอนที่ถ่ายอ่ะมันรู้สึกยังไงบ้าง
เล่นก็เขิน ตอนนี้
มันเขินเท่าตอนดูไหม
ตอนนี้ไม่เขินไม่เขินเท่า
ไม่ เท่าเลยตอนที่ถ่ายไม่เขินเท่านี้เลย
ใช่
มันยังไงบ้างตอนบรรยากาศตอนนั้นคือหรือว่าเราเป็นมืออาชีพ
มืออาชีพครับค่อนข้าง
มืออาชีพเลย
เพราะว่าเป็นนักแสดง 500 ล้าน
professional
อ่า
ใช่
มันเป็นยังไงบ้างกับซีนนั้นที่ตอนถ่ายอ่ะ
คือมันสนุกอ่ะ
เฮ้ยซีนนั้นสนุก
ซีนสนุก
ซีนนั้นรู้สึกสนุก
คือซีนนั้นคือมีหลายคนเลยทั้งคูก้าทั้งทีมงานผู้ช่วย
ผู้ช่วย
เยอะ
หน้าช่างผม
ช่างหน้าช่างผม costume มาบรรดมความคิดกันว่า
อ่า
จะเอาท่าไหนออกมาดีนะจะ create ท่าไหนได้ขนาดไหนนะ
อ่าอ่า
ซึ่งแบบรวมได้ก็มัน ท่าป่ะท่าโหท่าอะไรเงี้ย
เจ็บเอวอะเจ็บเอวเจ็บ
ML
เออ
เอว
แล้วอย่างเรามีการนำเสนอท่าด้วยไหม
ซึ่ง ฮะ ไม่ <laughs>
ไม่กล้านำเลย แต่คนพูดออกมา
คือเห็นคนอื่นแล้วเราเบาไปเลยเราไม่กล้าเสนอความคิดเห็นเลย
อ่าอ่าแล้วพอเขาเสนอมาเราจะต้องมา
ใช่
mix and match กับสองเราสองคนยังไงบ้าง
ไม่มีเลยเราทำตามนั้นเลย
ไม่ก็ต้องมีซ้อมกันก่อนมีซ้อมกัน
ใช่ไม่ยอมไม่ซ้อม
อ่าอ่า
ก่อน
ทำตรงตามบีฟเลยไหม ตามบีฟ
ตรงตามบีฟ
ก็ค่อนข้างจะตรงนะครับ
อ่ะไม่กันเขาบีบมาว่าอะไรเขาบีบมาว่าอะไร
บีฟมา ไม่ได้เป็นบีฟเป็นคำพูดบีฟเป็นท่าทาง
เขาทำท่าให้ดู
บีเป็นท่าเหรอ
บีฟเป็นท่า
ใครเป็นคนทำให้ดูอ่ะ
โอ้โหทุกคนครับ
อ๋อ เดี๋ยวนะ ครับ
อ่า
เออบอกชื่อเลยบอกชื่อ
ผู้กำกับ แล้วก็ผู้ช่วย
เออ
ครับผม
แล้วจริงๆมันยาวนานแค่ไหนกับซีนนี้ที่ถ่าย
ใช่
ยาวนานมากถ่ายหลายชั่วโมงเลย
โอ้ นานมาก เหนื่อยมากสิ่งนั้นแต่สนุกอ่ะ
สนุก
สนุกมาก
แต่อย่างที่ได้เห็นวันนี้คือแค่แบบน้ำจิ้มเหรอ
เสี้ยวเดียวจริงๆ
อ๋อ
เสี้ยวเดียวของซีนนั้นจริงๆคือหดถ้าซีนเต็มๆคือ
ตอน ตอนเล่นไม่เท่าตอนดูเลย
จริง
ทำไมตอน
อธิบายอธิบาย feeling หน่อย
อ่ะพูดเมื่อกี้มาครับเมื่อกี้มา
ตอนดูเขิน
เออ
นี่ตอนแรกว่าจะวิ่งไปเตะปลั๊กกันเลย
จะไปดึงปลั๊กออกแล้ว
เออ
เอ้ยไม่จบนี่ดึงออกจริงๆนะเนี่ย
เออ
เออจริงๆพอเขาฉากนี้มันเขินกันมากมั้ยทั้งที่เราไม่เคยมาร่วมงานกันมาก่อน
คือตอนแรกๆอะซีนแรกๆก็จะเขินอยู่ครับคิวแรกๆเขิน
อืมใช่ครับ อืม
เราละลายพฤติกรรมมันยังไงเหมือนแบบว่าให้มันเข้าขากัน ยังไงบ้าง
แป๊บเดียวนั่งกินข้าวคุยกันแป๊บเดียว
นั่งกินข้าวคุยกัน
คุยเรื่องอะไร
จำไม่ได้
แป๊บนึงคุยกันแล้วเราคุยทันเขาเหรอ
อะไรนะฮะ
เราคุยฟุกทันจูเนียร์เหรอเวลาคุยอ่ะ
เขาไม่ทันผม
อ๋อ
เราเป็นคนพูดเยอะเหรอ
ผมไวกว่า
อ๋อ
เออ
ผมไม่เน้นคุยผมเน้นแกล้ง
เออ
อะไรอย่างเงี้ย
เออเออ
จริงๆพอตอนนั้นที่บอกเขินเขินอะไรกันถ้าต้องเล่นฉากเนี้ย
ไม่คือนะเวลานั้นอ่ะไม่ได้เขิน
ไม่บรรยากาศด้วย
เออใช่
บรรยากาศรอบๆเพราะตอนเวิร์กช็อปเราเวิร์กช็อปกันแค่มี คูก้ามีผมแล้วก็มีเราสองคนนะครับ
กล้า
แล้วอย่างที่ถ่ายมาทั้งหมดมีซีนไหนที่รู้สึกว่าแบบเขินสุดมีไหมที่อาจจะไม่ได้ on มันไม่ได้ดูในวันเนี้ย
หรือมีฉากไหนที่จำได้แบบเขินจนเคิมเขินจนเคิมอ่ะ
อ่า
โอ้โห
มีมากกว่านี้แน่นอน
มีมากกว่าไหม โอ้โหไม่อยากพูด
มีมากกว่านี้
อ่ะมันยังไงยังไง
พูดเถอะขอร้อง
ยังไง เขินจนเคิมอ่ะ
แค่ซีนเมื่อกี้ผมก็จะบิดหน้าหนีอะ
คืออ่ะ คือถ้าตัวเปียกๆอยู่อาบน้ำมา
อ่า
คือแล้วดูซีนนี้นะ
เออ
อ่าอยู่ในห้อง
ตัวแห้งเลยตัวแห้งเลยบิดตัวแห้งเลย ใช่
เออ
โอ้ยไม่ไหว แค่คิดก็เขินละ
เอ้ยจริงนะถ้ามันมาตอนแรกเราจะกล้าดูกันไหมอ่ะ
กล้าดูคนเดียวนะ
คนเดียว
คนเดียวนะ
ทำไมอ่ะมันต้องดูเป็นหมู่คณะมันจะได้แบบว่ามีเสียงแบบ
เมื่อกี้คือวิดวิวมากอะ
เออขอดูกันสองคนพอ
ไม่ถามว่าแล้วชินหรือยังเวลานั่งดู teaser อ่ะเราสองคนชิน กับตัวละครของเราสองคนยัง
ไม่ชินยังไม่ชิน
ไม่ชินยังเขินอยู่ใช่
ยังเขินอยู่
อ่ะได้เช็ค feedback จากแฟนๆไหมก่อนหน้านี้แบบเริ่มโปรโมทไปแล้วแฟนๆว่ายังไงบ้างมีกระแส
อืม ก็ค่อนข้างดีนะแต่ว่าผม
ใช่ก็มีคนรอติดตามเยอะ
ใช่ทั้ง แฟนของตัวนิยายด้วยอะไรเงี้ยเพราะนิยายเขาก็ best seller เนาะก็ขายดีแบบเทน้ำเทท่า เราก็กดดันไปด้วยเลยทีนี้ ว่าออกมาเขาจะชอบไหมเขาจะตรงภาพในจินตนาการของเขาภาพในความคิดของเขาจะตรงกับที่เขาอ่านมาไหมแล้ว
ครับ
ตรงกันไหมกับที่เขาดูอะไรอย่างเงี้ยก็แบบกดดันพอสมควรเลย ครับผม
แต่ก็ถือว่าอ่ะหนังฟินไม่แพ้ในนิยายแน่
อ๋อไม่แพ้ไม่แพ้แน่นอน
ไม่แพ้แน่นอน ไม่แพ้แน่นอน
ไม่แพ้แน่นอนเห็นเต็มเต็มตาเลยอันนี้ไม่ต้องจินตนาการต่อแล้ว
เอายังไงยังไง ฟุกไม่แพ้แน่นอนคือยังไงเพราะในนิยาย
เอาอีกแล้วเหรอ
เอาอีกแล้วเหรอ
ไม่ในนิยายมัน
ไม่อยากพูดเลยอ่ะ
ในนิยายเพราะว่าจูเนียร์พูดไปแล้ววันบวงสรวงเพราะในนิยายค่อนข้างจะขยายเยอะมันจะไม่แพ้ยังไง
โอ้มันมีเยอะกว่านี้อะผมก็ไม่คิดว่ามันจะเยอะขนาดนี้ด้วย
อะไรที่เราไม่คาดคิดว่ามันเยอะขนาดนี้
อย่างซีนเมื่อกี้
อ่า
นั่นแหละ
ก็คือเล่นจริงไม่มี stand-in
ใช่
เออ
ใจเย็น ใจเย็น
ที่จริงฟุกเขินอะไร
ฮะ
เขินจูเนียร์หรือเขินในซีหรือเขินกับ
นี่หมดเลยทั้งหมดเลยที่ได้ดู
แล้วมันมีวิธีแก้เขินยังไงสำหรับเรา
ก็
เนี่ยทำปากแล้ว
ปากความยังไงอ่ะคือว่าไง
อ๋อ เขินเขิน
ไม่รู้อ่ะตอนนี้ <laughs> ไม่รู้แล้ว
อ่ะ
ๆนี่ก็คืออะไร
เราให้กำลังใจเพื่อนเรายังไงบ้างถ้าเขาเขินเราต้องให้กำลังใจ partner เรา
อ๋อแกล้งแล้วกันแกล้งแล้วกันจะได้หาย
ไม่เอา
มันต้องมีรวมพลังไงพอเขาฉากไงสองคนมันต้องไปด้วยกันเพราะว่าเหมือนเราต้องแบกทั้งฉากเนี่ยเออ
ฮึบ แบบฮึบต้องให้ได้
ไม่ในฉากจริงๆไม่ได้เขินเลยในฉากสนุกไปด้วยด้วยซ้ำ
ใช่
โหหล่อขึ้นมาทันทีเลย
เอาจริงๆ
จริงๆจริงๆจริงๆในฉากไม่ได้เขินแบบ
จริงๆในฉากไม่เขินเลย
ไม่ได้เขินแบบไปไม่เป็นขนาดเนี้ย
อ่า อ่า
จนแบบ
ต้องมานั่งดู
<laughs> จนมานั่งดูเนี่ยเขินไปไม่เป็นแบบนี้ไม่มี
เออ
คือก่อนหน้านี้ไม่ได้ดูมาก่อนใช่ไหม
ครับในซีน
ไม่ได้ดูเลยครับ
ไม่ให้ดูเลยครับ
เออ
ใช่
ตัวอย่างที่แบบ
เพราะมันต้องแบกกันทั้งเรื่อง8 EP
ก็ enjoy ไปกับมันนะจริงเออใช่
ไอ้ ใช่ enjoy ไปกับมันส่วนมากเขาก็จะมากวนๆอะไรอย่างเงี้ยผม
เน้นแกล้งเขามากกว่า
อืม
เขาก็แบบ
ด่า
ด่าผม <laughs> ด่า
ด่าเป็นยังไงด่า
โอ้โห
โอ้โหไม่ได้ไม่ได้
ขยี้มาก ไม่ได้ไม่ได้
เออ
อืม
ให้ฝากติดตามทางช่องไหนบ้างเราจะได้ดูเมื่อไหร่
ครับผมฝากติดตามซีรีส์คุณได้ไปต่อด้วยนะครับผม EP แรกวันจันทร์ที่ 19 กุมภานี้นะครับผมเวลา 4 ทุ่ม 45 นาทีนะครับ ทางช่อง 3 กด 33 ครับผม
ดูมือถือกด3 plus ครับผมแล้วก็สามารถดูย้อนหลังได้ทาง Netflix ครับผมแล้วก็มีย้อนหลังที่แอป3 plus ด้วยครับผม
อ่ะฝากเราสองคนไว้ตัวละครชื่ออะไรนะ
ครับ แล้วก็
ฝากฝากฝากหมอจีด้วยนะครับผมจีรวัตรครับผมโดนทิ้งนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ
อ่ะ
ผมมันเรียกแสดงความสงสารด้วยนะ
ไม่รู้ว่าได้คะแนนมาหรือเปล่าไม่รู้
อ่ะแล้วเราอ่ะ
ครับผมฝากอาชีวิตด้วยนะครับผมนักแสดงสุดหล่อมาเท่อันดับหนึ่งของประเทศครับผม
อันนี้มีแต่คนหมั่นไส้ละ
อันนี้สงสารนี่มันใช่
<laughs>
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ รู้สึกรักกัน